สวัสดีครับเพื่อนๆ ภาษาญี่ปุ่นวันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้เสนอตอนยาซาชินิฮงโกะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเถอะบทเรียนสนทนาชาร์ปที่ 27 ถามว่าจะเลือกอย่างไหนนะครับ ก็คำศัพท์ตามนี้เลยどれが一番おいしいですかどれが一番おいしいですかอย่างไหนอร่อยที่สุดโดเรก็คืออันไหนนะครับงะก็เป็นการชี้ใช่ไหมว่าชี้ไปที่อันไหนนะครับอิจิบังอันดับหนึ่งโออิชิอร่อยเดสกะเป็นคำถาม ดังนั้นโดเรกะก็คือการชี้นิ้วไปว่าอันไหนอร่อยเป็นอันดับหนึ่งโอเคไหมครับโดเรกะอิจิบังโออิชิเดสกะนะครับไปดูกันเลย story บอกว่าไคโตะพาทำไปที่ร้านราเมง ทำนึกถึงยูกินักศึกษาด้านดนตรีที่เธอเคยพบที่เวียดนามขึ้นมา มาดูบทสนทนานะครับ พนักงานร้านบอกว่าโกจูมองวะโกจูมองวะสั่งอะไรดีครับเนาะโกจูมองก็จะเป็นออเดอร์ครับวะก็จะเป็นคำช่วยแล้วมี question mark แสดงว่าจริงๆเขาต้องพูดนันเดสกะต่อแต่พอดีว่าโกจูมองวะญี่ปุ่นเขาจะรู้เลยว่าอ๋อถามออเดอร์ใช่ไหมแล้วก็จะตอบได้เลยนะครับไม่ต้องยาวเนาะโกจูมองวะสั่งอะไรดีครับจำแค่นี้พอนะครับสั้นๆเนาะไคโตะบอกว่าทามุซังนานินิสึรุทามุซังนานินิสึรุทามุซังก็เป็นชื่อนานิคืออะไรนิคือสื่อถึงปลายทางสึรุคือเป็นการทำนะครับก็จะอารมณ์อยากจะถามว่าทำเธอจะเอาอันไหนอารมณ์ประมาณนี้เพราะว่าเอาก็เป็นกริยาเป็นการทำใช่ไหมเธอจะเอาอันไหนดีเธอจะเอาอะไรดีประมาณนี้นะครับทำก็บอกว่าโดเรกะอิจิบังโออิชิเดสกะโดเรกะอิจิบังโออิชิเดสกะก็บอกไปแล้วเนาะโดเรก็คืออันไหนงะเป็นการชี้นิ้วนะครับอิจิบังที่หนึ่งโออิชิอร่อยเดสกะเป็นคำถามนะครับไคโตะบอกว่ามิโซราเมงะโอซุซุเมะไดโยจำคำว่าโอซุซุเมะได้ไหมที่พี่ริวเคยสอนเนาะโอซุซุเมะก็คือแนะนำอะไรประมาณนี้เนาะมิโซราเมงก็เป็นราเมงซุปมิโซะนะครับงะเป็นการชี้นิ้วโอซุซุเมะไดโยก็เป็นการบอกว่าเนี่ยแนะนำเลยนะครับ ทำก็บอกว่ามิโซราเมง แล้วก็จุดจุดจุดคือบอกไปแล้วว่าญี่ปุ่นกรณีที่พูดไม่จบแสดงว่ากำลังแสดงว่าฉันกำลังงง ฉันกำลังแสดงว่าฉันไม่รู้ไม่เข้าใจมิโซราเมง แล้วก็เงียบไป นะครับก็จะเป็นการแสดงว่างงอยู่อะไรเงี้ย นะครับ ยุกิก็บอกว่า日本のラーメンは美味しいよ日本のラーメンは美味しいよนะครับ日本のก็คือของญี่ปุ่นถ้ากรณีโนะเนี่ยเขาสื่อถึงว่าเจ้าของ นะครับสื่อถึงการเป็นเจ้าของเนาะราเมงแสดงว่าราเมงที่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าของเนี่ยวะเป็นการอธิบายโออิชิโยอร่อยนะประมาณนั้นนะครับ僕は味噌ラーメンが好きなんだ僕はเป็นการอธิบายว่าผมน่ะมิโซราเมงก็คือราเมงมิโซะงะเป็นการชี้นิ้วเนาะสุกินันดะเป็นการบอกว่าชอบนะ นะครับ私味噌ラーメンにします私味噌ラーメンにします私คือฉันมิโซราเมงก็คือราเมงมิโซะนี่เป็นการบอกว่าปลายทาง นะครับชิมัสก็คือเป็นการทำ ดังนั้นนี้เนี่ยจะเป็นแบบประมาณว่า งั้นฉัน สุดท้ายนี้คือหลังจากคิดดีแล้วเอาราเมงแล้วกันจะแปลแบบนี้ก็ได้นะเพราะนี้คือสื่อถึงปลายทางปลายทางของเขาก็คือมิโซราเมงนะครับ รวมคำศัพท์จูมงโกจูมงนะครับจูมงก็คือออเดอร์นะครับคือการสั่งซื้อก็ใช้ว่าจูมงเหมือนกันโกจูมงก็จะเป็นรูปสุภาพขึ้นมานะครับนานิ นานิแปลว่าอะไร จุดจุดจุดนี้するจุดจุดจุดนี้するคือเป็นการตัดสินใจว่าจะเลือกหรือเอาอันนี้นะครับโดเร โดเรก็คืออย่างไหนอันไหนเป็นต้นนะครับ อิจิบัง อิจิบังก็คืออันดับหนึ่ง นะครับ โออิชิ โออิชิอร่อย มิโซราเมง มิโซราเมงก็จะเป็นราเมงซุปมิโซะอะเนาะ โอซุซุเมะ โอซุซุเมะอาหารแนะนำนะครับหรืออะไรก็ตามที่แนะนำเนาะโอซุซุเมะ นิฮง นิฮง ญี่ปุ่น ราเมง ราเมงก็ราเมงญี่ปุ่นนั่นแหละครับ僕僕ผมสุกิ สุกิแปลว่าชอบนะครับ สำนวนหลักどれが一番おいしいですかどれが一番おいしいですかอันไหนอร่อยที่สุดนะครับ เมื่อจะขอให้เลือกจากหลายสิ่งพูดว่าโดเรกะอิจิบะจุดจุดจุด คะเดสกะอะไรประมาณนี้นะครับคำว่าโดเรไอตัวโดเรนี้นะแปลว่าอย่างไหนยังไงอันไหนประมาณนี้นะครับเป็นการถามว่าซ้ายขวาเนี่ยอันไหนกันแน่ก็โดเรนะครับเป็นคำบ่งชี้คำถามที่บอกให้เลือกอย่างใดหนึ่งอย่างในบรรดาของที่มีตั้งแต่3อย่างขึ้นไปก็คือเยอะจนเลือกไม่ถูกอ่ะโดเรกับอีอะไรอย่างนี้นะครับคำว่าอิจิบังก็คืออันดับหนึ่ง เนาะ ก็จะเป็นดีที่สุดนะครับ ลองใช้ดูปึ๊บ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  กำลังคุยอะไรกันเนี่ย มาแล้วどれが一番人気がありますかどれが一番人気がありますかどれก็บอกแล้วเนาะว่าอันไหนงะก็เป็นการชี้นิ้วเนาะอิจิบังคือที่หนึ่งนิงกิก็คือนิยม งะ อาริมัสกะมี นะครับ อาริมัสก็คือมีอาริมัสกะคือมีไหมก็จะกลายเป็นว่าโดเรกะอิจิบังนิงกิกะอาริมัสกะก็จะเป็นการชี้นิ้วเนาะอันไหนอ่ะที่แบบว่านิยมอันดับหนึ่งอ่ะมีไหมอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าโคเรกะโอซุซุเมเดสโคเรก็อันนี้งะก็ชี้นิ้วไงโคเรกะก็ชี้นิ้วอันนี้โอซุซุเมเดสแนะนำเลยนะครับ มาทำได้ไหมนะอย่างไหนถูกต้องที่สุดครับไม่ใช่สิอย่างไหนถูกที่สุดโอ้พี่ริวมองภาษาไทยเพี้ยนอีกแล้วเนี่ยอย่างไหนถูกที่สุดครับถูกภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายาซุย ยาซุยนะครับ อย่างไหนถูกที่สุดครับพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบไหนเหมาะสมที่สุดระหว่าง1 2 3 1ก็คือどれが安い一番ですか2どれは一番安いですか3どれが一番安いですかมาให้เวลา10วินาทีพิมพ์เลยจะตอบข้อไหนระหว่างข้อ1ข้อ2ข้อ3ติ๊กตอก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 โอ้พิมพ์ตอบกันเลยนะครับ ตอบข้อไหนกันบ้างเนี่ย โอเคหมดเวลาเฉลยก็คือ ข้อ1 <laughs> ข้อไหนวะเดี๋ยวนะ นี่ข้อ3どれが一番安いですかนะครับก็มันใช้งะใช่ไหมทำไมใช้งะก็ดูสิเขาชี้นิ้วอยู่นี่ไง นะครับどれが一番安いですかถ้ามีงะเรารู้เลยว่าคนที่พูดคือผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้แน่นอนเพราะว่าเขาใช้งะเนาะ โอเคตอบ3นะครับเก่งมาก ต่อไปอย่างไหนจุดจุดจุดที่สุดどれが一番จุดจุดจุดですかนะครับทีนี้คำว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับญี่ปุ่นเขาจะใช้คำคุณศัพท์นะที่เรียกว่าโอโทกุนะ โอโทกุก็คือคุ้มนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจะใช้โอโทกุเนาะดังนั้นอย่างไหนคุ้มที่สุดหรือคุ้มค่าที่สุดอะเนาะก็จะเป็นどれが一番お得ですかどれが一番お得ですかนะครับ อีกคำหนึ่งก็คือ น่าสนใจหรือสนุกโอโมชิโรยโอโมชิโรยโอโมชิโรยนะครับอย่างไหนสนุกที่สุดอย่างไหนน่าสนใจที่สุดどれが一番面白いですかどれが一番面白いですかนะครับจำไว้เนาะได้ใช้แน่ๆตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะเนาะสำนวนเสริมประจำวันโกจูมองวะโกจูมองวะนะครับก็คือจะสั่งอะไรดีเนาะพนักงานจะพูดเมื่อจะรับคำสั่งซื้อจากลูกค้าคำว่าจูมองแปลว่าคำสั่งก็คือออเดอร์นั่นแหละครับ เติมคำว่าโกะเข้าไปเพื่อให้เกียรติอีกฝ่ายก็คือรูปสุภาพนะครับ คันจิวันนี้จะเป็นเม่งเส้นก๋วยเตี๋ยวไปดูกันเลย
You can't do without this in ramen. It's men, meaning noodles.
เม่ง noodles <laughs> มุมข้อมูลวัฒนธรรมไคโตะชวนชิมอีกแล้วราเมงญี่ปุ่นโอ้น่ากินนะเนี่ยเดิมราเมงเป็นอาหารจีนและผ่านการปรับเปลี่ยนในญี่ปุ่นจนมีลักษณะเฉพาะตัวปัจจุบันกลายเป็นอาหารขึ้นชื่อประจำญี่ปุ่นชนิดหนึ่งไปแล้วนะครับก็เขาจะกินนั่งเคาน์เตอร์แบบนี้เนาะโอเคโชยุราเมงราเมงน้ำซุปซีอิ๊วญี่ปุ่นเพื่อนๆที่เคยไปกินราเมงพวกฮัจิบังราเมงหรือร้านราเมงญี่ปุ่นก็น่าจะเคยสั่งกินเนาะโชยุราเมงนะครับก็หน้าตาแบบนี้เลยอู้หิว <laughs> ทงกตสึราเมงทงกตสึราเมงเนี่ยมันจะเป็นราเมงน้ำซุปกระดูกหมูนะครับอันนี้มันก็จะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็เข้มข้นนะครับพี่ริวก็ชอบนะอันเนี้ยแล้วก็มิโซราเมงราเมงซุปมิโซะนะครับอันนี้ก็จะเป็นรสชาติแบบไม่ค่อยมันเท่าไหร่จะกินแล้วรู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่เค็มปาก <laughs> มันจะรู้สึกกินแล้วสบายปากสบายท้องอะไรประมาณนี้แหละพี่ริวอธิบายภาษาไทยไม่ถูก <laughs> ราเมงมีน้ำซุปหลากหลายชนิดครับเช่นซุปไก่ซุปกระดูกหมูซุปอาหารทะเลโดยปรุงรสเพิ่มด้วยมิโซะก็เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นเนาะเกลือหรือโชยุซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับพื้นที่หลายแห่งมีราเมงประจำถิ่นของตัวเองนะครับ หากมีสิ่งที่ไม่สามารถรับประทานได้ควรตรวจสอบยืนยันเกี่ยวกับส่วนประกอบในนั้นก่อน คือจำได้ไหม EP ก่อนพี่ริวเคยสอนแล้วนะว่าเราไม่อยากใส่อะไรในอาหาร ก็พูดตามนั้นได้เลยนะครับ โอเค ร้านราเมงบางแห่งมีรายการอาหารฮาลาลนะครับ ประเภทที่เพื่อตอบสนองของลูกค้าที่แพ้อาหารบางชนิด หรือว่ามังสวิรัติอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องลองสอบถามเขาก่อนว่ามันมีอันนู้นไหมมันมีอันนี้ไหมนะครับ ดังนั้นการเรียนภาษาญี่ปุ่นกับพี่ริวใน EP ซีรีส์นี้เนี่ยมันมีประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวแน่ๆ เรียนไว้ไม่เสียเวลาเปล่าแน่นอนนะครับ โอเคจบไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาเรียนนะครับ ฝากกดถูกใจแล้วก็แชร์เหมือนเดิมเนาะโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวว่ามาตับบ๊ายบาย